สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ในวันที่ 30 วันเป็นวันจันทร์เนาะค่ะ เป็นวันจันทร์ลาวพัฒนา นี่จะเป็นประวัติของเลขล็อกกิ๊กค่ะ เลขล็อกกิ๊กวันที่ 27 ที่ผ่านมา วิ่งรูดเพิ่นเข้าตัวหนึ่งเนาะค่ะ เข้า 4 สองตัวไม่มาค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ มา 4 ล่าง วิ่งรูดเพิ่น กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกกิ๊กค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ สาวน้อยหน้ามน คนขยัน แล้วก็น่ารักค่ะ เลขล็อกกิ๊กเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เอาแนวทางมาให้ แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊ก จะเป็นแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ แนวทางใหม่ลาวพัฒนาของเลขล็อกกิ๊ก เลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูด 7 กับ 9 7 กับ 9 สองตัวสี่หาง 79 70 90 91 เบิ้ลก็จะมี 77 กับ 99 ค่ะ สามตัวสองหาง 970 791 สายวิ่งสายรูดค่ะ เด่น 7 กับ 9 เด่นทอกันวงกลม เด่นทอกันค่ะ 7 กับ 9 สองตัวเพิ่นเน้นสองหางค่ะ 79 90 สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ 970 เลขล็อกกิ๊ก แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อกับเลขล็อกกิ๊กเนาะ ลาวพัฒนาค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปต่อ 2 ทุ่มครึ่งวันที่ 30 เนาะค่ะ เอฟซีของเลขล็อกกิ๊กค่ะ พิจารณากัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ไปต่อค่ะ ไปต่อ เป็นของไผ เซียนหนุ่มค่ะ ต่อไป เป็นของเซียนหนุ่มเข้าไปเต็มๆ เนาะค่ะพี่น้อง เซียนหนุ่ม สองตัว 47 ล่าง ตัวเน้นตัวเจาะแบบบ่ต้องได้กลับเลยค่ะ เซียนหนุ่ม เป็นจั่งใดแน่นอ เอฟซี มีไผได้ไผหมานก็ดีใจนำเนาะค่ะ 47 ของเซียนหนุ่ม เข้าไปแบบบ่ต้องได้กลับ เต็มๆ ตรงๆ เนาะค่ะ ดีใจนำสำหรับเอฟซีเซียนหนุ่มเนาะค่ะ คันผู้ใดได้ ผู้ใดโชคดีเนาะ คันมีผู้ตามเนาะค่ะ ตามต่อเนาะค่ะ ตามต่อของเซียนหนุ่ม กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาไปต่อค่ะ เบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่น ของเซียนหนุ่ม ไปต่อกับแนวทางใหม่วันที่ 30 ค่ะ วันที่ 30 ไปต่อกับเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูด 8 กับ 9 สองตัวสามหาง 80 81 82 ค่ะ 90 91 92 เบิ้ลก็จะมี 88 99 สามตัวสามหาง 089 889 982 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นรอง 8 เด่น 9 ค่ะ รอง 8 เด่น 9 สองตัวสามหาง เพิ่นเน้นให้มา 90 91 82 ค่ะ สามตัวสองหาง 089 982 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเซียนหนุ่มเนาะ เซียนหนุ่ม ใครจะไปต่อ แคปหน้าจอไปลุ้นกันพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ ถ้าเอฟซีชอบคลิปนี้ก็ ผู้ผ่านเข้ามาเห็นยังบ่ทันติดตามเจ๊ตาก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ ฝากกดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อ ไปต่อกับซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณก็ยังบ่หลุดเนาะค่ะ ก็เข้า ก็ถือว่าเดินอยู่เนาะค่ะพี่น้อง วิ่งรูดเพิ่นก็เข้าไป 4 อยู่เนาะ วันที่ 27 ที่ผ่านมาเข้าไป 4 ล่างเนาะค่ะ ของซองสุวรรณเนาะ ไปต่อกันใหม่ค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่น ของซองสุวรรณ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุด ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยค่ะ พิจารณาเอา เอาที่เฮาชอบเฮามักเนาะค่ะ พิจารณาเป็นเพียงแนวทางเนาะ ไปก็กราบขอโทษขออภัย ซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณลาวพัฒนา วิ่งรูดของเพิ่น 6 กับ 8 ค่ะ 6 กับ 8 สองตัว สองตัวสี่หาง 62 82 64 84 เบิ้ล 66 กับ 88 ค่ะ สามตัว 682 684 668 วิ่งรูดเด่นทั้งสองตัวเด้อค่ะ ของซองสุวรรณ 6 กับ 8 วงกลมทั้งสองตัวเนาะ สองตัวสองหางค่ะ เพิ่นเน้นให้ 62 84 ค่ะ เพิ่นเน้นให้มาสองตัว สามตัวหนึ่งหางค่ะ 684 นะ พิจารณากัน วันที่ 30 เป็นวันจันทร์เนาะค่ะ ลาวพัฒนาออก 2 ทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับซองสุวรรณเนาะ แคปหน้าจอ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มค่ะ เซียนหนุ่มที่ผ่านมา เอาเซียนซุ่มเนาะ โอ้ย เซียนหนุ่มผ่านไปบางอย่าง บางใดนั่นเนาะ เจ๊ตาเจ้าก็ได้ว่าติ เซียนซุ่มค่ะ หลงซื่อเพิ่นบ่ เซียนซุ่มวันที่ 27 ผ่านมานี่ เพิ่นหลุดไปเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นบ่เข้า เซียนซุ่ม กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเซียนซุ่มเด้อค่ะ แนวทางเพิ่นหลุดไป ก็ให้กำลังแรงใจคือเก่าล่ะค่ะ หลุดงวดวันที่ 27 เฮาก็ไปใหม่วันที่ 30 เนาะค่ะ ไปต่อแนวทางใหม่ของเพิ่นวันที่ 30 เป็นวันจันทร์มิถุนาเนาะค่ะ มาไปใหม่ไปต่อกัน ของเซียนซุ่ม ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มา 6 กับ 7 ค่ะ 6 กับ 7 สองตัวสี่หาง 67 68 78 79 เบิ้ลก็จะมี 66 77 สามตัวสามหางค่ะ 678 679 676 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่ 6 กับ 7 ค่ะ ท่อกัน สองตัวเน้นที่ 67 79 ค่ะ สองหางเนาะ เพิ่นเน้นให้เซียนซุ่ม สามตัวนี่หนึ่งหางค่ะ 679 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเซียนซุ่มเนาะ แคปหน้าจอเอาไปลุ้นกันค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน พิจารณากัน ในวันที่ 30 เนาะค่ะ ลุ้น 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนา กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ให้โชคดีมีความสุข แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ